สองจุดแปด ออโต้ สี่คูณสี่ แดงดีสีไม่ตกตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมสวยเดิมไมล์น้อยชมกันครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ นะครับผมตามหามานานแล้วนะครับตามหามานานแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันก็คือจะเป็น ROCCO นะครับ ROCCO ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อ นะครับแล้วก็เป็นส่วนใหญ่เป็นปีสิบแปด นะครับวันนี้ผมอยู่กับ ROCCO สองจุดแปด ออโต้ โฟร์ wheel นะครับนะออโต้ สี่คูณสี่ โมเดลปี สองพันสิบเก้า ก็คือตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม นะครับก็ไม่เชิงว่าจะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมใหม่ซะทีเดียวเพราะว่าตัวนี้มันมี จี อาร์ Sport ออกมาแล้วนะครับเอาเป็นว่าเป็นตัวก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโมเดล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วกันนะตัวนี้เป็นออโต้ สี่คูณสี่ นะครับเป็นบล็อกเครื่อง หนึ่ง จี ดี ก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะเป็น สองร้อยสี่ นั่นแหละพูดง่ายๆเพราะตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าอยู่ นะเป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า ก็มีการปรับเปลี่ยนออปชันนะครับปรับเปลี่ยนนะครับ นิดหน่อยนะครับจากโมเดลปี สองพันสิบแปด ให้ดู เขาเรียกว่าดูสวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจอพวกระบบเครื่องสูงเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่นะวันนี้มา confirm สภาพกันนี้เพิ่งมานะครับก่อนที่จะส่งไปเก็บงานกันว่าผมตั้งขายเท่าไหร่ตอนนี้นะครับก็ตีง่ายรถใหม่ก็ประมาณสักล้านสอง นะครับประมาณนี้นะครับรวมทุกอย่างแล้วตั้งแต่ประมาณตกประมาณล้านสองก็คือกระบะตัวท็อปสุดของ Revo ตอนนั้นนั่นเอง นะครับตอนนั้นเองก็คือ สองพันสิบเก้า ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ผมมาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือราคาค่าตัวของเขา แล้วก็ถ้าใครเล่นหาอยู่ บอกเลยว่าราคานี้ไม่แพงนะครับ save เงินไปก็พอสมควร นะครับ save เงินไปพอสมควรแล้วก็เป็นกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อท็อปสุดแล้วท็อปสุดแล้วแต่งพิเศษจากโรงงานครบอยู่แล้วในในพูดถึงของแพลตฟอร์มของ ROCCO นะครับส่วน grille หน้ากระจังหน้าก็เป็น grille หน้าหล่อนะครับ grille หน้าหล่อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับก็เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นโอเคนะครับพวก แอล อี ดี พวกโปรเจคเตอร์พวกไฟตัดหมอก แอล อี ดี เนี่ยคือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ มีมาจากโรงงานนะครับนะ แล้วก็ดูที่ ห้องเครื่องนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าจุดขายตำหนิมีอะไรบ้างก่อนอื่นรถมือสองเราก็ต้องดูนะครับสภาพนะครับด้านหน้ากันก่อน แน่นอนนะครับถ้ารถ กระบะราคาขนาดนี้นะครับเกือบล้านนะครับสภาพต้องอย่างที่เห็นนะครับ นะสภาพต้องเดิมนะครับน็อตมีขยับแน่นอน เพราะว่าเปลี่ยนไอ้ไม่ใช่เพิ่มเพิ่มนะครับเพิ่มโช้คฝากระโปรงนะครับ เพิ่มโช้คฝากระโปรงส่วนไอ้น็อตด้านหลังมันไม่มันไม่ขยับอยู่แล้วนะครับเพราะยังไม่เคยเก็บสีนะครับยังยังไม่เคยทำสีนะครับตัวนี้ ก็เพิ่มเติมก็คือติดส่วนใหญ่ถ้าผมเท่าที่ดูก็ติดมาจากโรงงานนะครับ ติดมาจากโรงงานคู่หนึ่งก็จะประมาณสัก ประมาณ สองพัน บวกลบนะครับคู่หนึ่งก็คือพูดง่ายๆคือฝากระโปรงของของโตต้าเนี่ยมันหนักไง มันหนัก เขาก็เลยแบบเป็นตัวทุ่นแรงนะครับแล้วก็ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า สิบเก้า เลย สิบเก้า ก็จะมีอ่าเป็น navi ในตัวแล้วนะครับเป็นจอที่เป็นเป็นแผนที่นำทางในตัวนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับที่รองรับอ่า Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธอะไรพวกนี้เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ T-Connect นะเป็น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าพูดถึงแรงม้าแรงบิดเนี่ยเพียงพอ นะครับเพียงพอเลยนะครับสลับโหมด Eco Mode Power Mode ได้ถือว่าเพียงพอ นะครับแรงมาก ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าแบบตันๆจริงๆก็ ก็ที่เขาลองกันนะผมดูคลิปเขานะไม่ได้ว่าแต่ผมผมลองแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเขาบอกว่ามันตันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม นะครับเพียงพอแต่ถ้าทำขนาดนั้นก็ต้องไปเซ็ตช่วงล่างเพิ่มเติมแล้วแหละนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยมีนะหลายคนเฮ้ยทำไมราคามันถือว่ามันมันยังแพงอยู่เพราะว่าถ้าเป็นตัว สองจุดแปด เนี่ยนะ สองจุดแปด ออโต้ สี่คูณสี่ เนี่ยมีน้อยมาก นะครับสำหรับคนที่เอาไปแต่งเพิ่มเติม นะครับเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยไม่ค่อยมีรถแน่นอนผมบอกเลยนะครับไม่ค่อยมีรถ ยิ่งต้องเป็นสีแดงด้วยนะคือเป็นสีสีโมเดลเขาเรียกสีโมเดลสีที่คนเล่นหากันเฉพาะกลุ่มนะครับฉะนั้นแล้วคนที่เล่นหาจริงๆก็ บอกเลยว่าที่มงคลจัดมาให้แล้วนะสำหรับสีนี้แล้วก็แน่นอนพวกตำนงตำหนินะครับรถใช้งานรถมือสองเนี่ยมันมีตำหนิอยู่แล้ว นะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมคือผมจะถ่ายให้เห็นก่อนเพราะรถพวกนี้มันรถราคาแพง นะครับถ่ายให้เห็นก่อนว่าโอเคมันมีตำหนินะครับที่จะต้องอาจจะแต้มสีหรือเก็บสีเพิ่มเติมนะครับอาจจะแต้มสีหรือเก็บสีเพิ่มเติมนี่มีรอยมีตำหนิแน่นอน นะครับรถมือสองไม่ใช่รถที่ แบบว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับการเก็บงานอะไรเพิ่มเติมมันต้องมี นะอันนี้ด้านหน้านะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณประมาณด้านหน้านี่แหละนะที่มีเราจะมีรอยนะครับเนี่ยชัดเจนเลยนะครับเนี่ยต้องเก็บงานต้องอาจจะขัดออกหรือแต้มสีหรือทำสีใหม่ก็ต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบในคลิปนี้ก่อนเพราะบางคนจะตกใจว่า เอามารีวิวเสร็จแล้วทำไมมันหล่อจังเลยทำสีมาหรือเปล่าอันนี้คือยังไม่ทำ นะครับแต่ทำแน่ นะครับแต่ทำแน่นอนนะครับเนี่ย นะครับรอยพวกนี้นะครับ เนี่ยแต่เก็บให้แน่นอน <laughs> แต่คือผมถ่ายเห็นก่อนเพราะบางคนเดี๋ยวรถไปเก็บสีมาแบบมันมันชนหนักมาหรือเปล่าทำไมต้องไปเก็บแต่จริงๆแล้วผมถ่ายแบบ before after เลย นะครับหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จก็จะส่งต่อไป นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นแม็กเดิมติดรถมานะครับแม็กสิบแปดนิ้วนะครับ Dunlop Grantech ก็จะเป็นแม็ก ROCCO ตรงรุ่น ยางก็ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ายางปี สิบเก้า ตรงปีนะครับยางปี สิบเก้า ตรงปี สภาพก็ยังไม่ต้องห่วงขับได้อีกยาวๆนะครับส่วนใครที่จะเพิ่มออปชันบางคนก็ไปใส่เป็นล้อแม็กของ Fortuner ที อาร์ ดี ก็ได้เลยนะครับไม่ต้องปรับแต่งไม่ต้องลอง torsion bar อะไรนะครับมันใส่มันใส่ได้เลยไม่โดยที่ไม่เบียดซุ้มนะครับเคยลองเปลี่ยนมาพอสมควรแล้ว แล้วก็ภายในนะครับภายในแน่นอนเจ้า ROCCO ก็จะเป็นกระบะสายพันธุ์สปอร์ตก็คือภายในจะเป็นโทนดำนะครับโทนดำแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ ห้าหมื่น กิโลนะครับผ่านมา สอง ปีวิ่งไป ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรใครที่ต้องการเล่นหาใครที่อยากจะได้นะต้องบอกว่ามาดูฟังก์ชันที่พร้อมลุยกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับกุญแจนะครับ push start เอาง่ายๆคือเป็นการยกนะครับเป็นการยกออปชันแพลตฟอร์มมาจากตัว Fortuner ตัวท็อปเลยซึ่งใกล้เคียงกันขาดอย่างเดียวคือ Paddle Shift นะครับเพราะว่าพวก Cruise Control Multi Function นะครับระบบส่งกำลังที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time นะครับสี่ low สี่ high ปรับได้นะครับพวก วี เอส ซี พวก ดี เอ ซี พวกนี้คือเป็นฟังก์ชันที่เหมือนกับตัว Fortuner ตัวท็อปในใน สองจุดแปด Sigma โฟร์ เป็นแบบเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วคือคือ full สุดแล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาเรียกว่าอะไรถึงแม้ว่าจะสู้แบบแบรนด์อื่นไม่ได้นะต้องบอกว่าโดยฟังก์ชันพื้นฐานของของ TOYOTA REVO เนี่ยนะครับอาจจะสู้แบบกระบะที่เป็นแบบราคาพอๆกันนะครับจากค่ายอื่นเนี่ยถือว่าออปชันนี่คือยังด้อยอยู่ แต่พูดถึงการใช้งานจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาที่เอาไปลุยไปใช้งานจริงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวแรกอันดับแรก เพราะว่าหนึ่งด้วยปัญหาที่ที่ไม่จุกจิก และก็ค่า maintenance ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาค่อนข้างต่ำเลยนะครับการบำรุงรักษานะครับแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือพวกมาตรวัด เอ็ม ไอ ดี เนี่ยนะครับก็จะเป็นอ่าดิจิตอลดิจิตอลกึ่งอนาล็อกอ่ะพูดง่ายๆคือคือไม่สุดอยู่แล้วแหละพูดถึงว่าตัวของโตโยต้านะครับพวกพวกอ่าพวกเข็มวัดพวกนี้ยังเป็นอนาล็อกอยู่ถึงแม้ว่าหน้าปัดพวกเลขมงเลขไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับเป็นกึ่งกึ่งอยู่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นโทนดำขาว นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Revo ROCCO แล้วก็จอที่ผมบอกไปก็คืออ่าเขาแก้ปัญหาก็คือปกติแล้วเนี่ยการ์ดมันชอบหายนะครับก็จะเป็น navi ในตัวแล้วนะครับเป็น navi ในตัว แล้วก็ฟังก์ชันออปชันเนี่ยก็คือมีการปรับนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับเชื่อมต่อได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay นะครับ T-Connect นะครับระบบบลูทูธบลูทูธพวก iPhone iPad อะไรพวกนี้ก็เชื่อมต่อนะครับมีเดียต่างๆได้ อันนี้คือฟังก์ชันที่เน้นใช้งานนะครับใช้งานได้ง่าย อันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามาจากรุ่นเก่าที่ไม่มีนะครับต้องบอกอย่างนี้เพิ่มเติมจากรุ่นเก่าที่ไม่มี แล้วก็ cruise ก็มีให้นะครับนะล็อกความเร็วส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นไม่ค่อยได้ใช้กัน เพราะส่วนใหญ่คนไทยก็ขับรถเร็วนะครับ ใบสั่งค่อนข้างเยอะนะฮะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ROCCO ออโต้สี่คูณสี่ต้องว่าเป็นออโต้สี่คูณสี่นะครับเพราะ ROCCO ส่วนใหญ่ที่ผมขายไปเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับขับเคลื่อนสองล้อก็จะขายประมาณสัก เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับคันนี้ขายแพงกว่าหน่อยนะครับแต่ได้สีแดงสภาพสดนะครับไมล์น้อยนะไมล์น้อย แล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบเก็บงานแล้วยังยังไม่ได้ปล่อยออกก็คุยกันกับบอสว่าจะมีการไปอัปเกรดเป็นไอรอนแมนก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ขอรีวิวแล้วก็ส่งไปเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับมันมีงานสีที่ต้องเก็บอีกหลายจุดด้วยกันด้านหน้านะที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ด้านหลังตอนหลังนะตอนหลังก็จะสบายสบายหน่อยนะครับกระบะรุ่นใหม่ก็จะมีแอร์นะครับแอร์ตอนหลังนะเย็นสบายทั่วคันแน่นอนนี่แล้วก็พวก sport bar พวกโลโก้ติ๊กเกอร์ค่าอะไรพวกนี้คือเป็นเป็นเอกลักษณ์เป็นสี two-tone นะครับแต่งมาจากโรงงานให้อยู่แล้วแล้วก็โอเคตัวนี้ก็จะมีรอยตำหนิที่กันชนหลังนะครับก็จะมีรอยบงรอยบุบอาจจะขัดแต้มสีเอานะครับเพราะว่ามันเป็นกันชนแท้เดิมจากโรงงานนะครับถ้าไปเปลี่ยนใหม่อาจจะโดนของเทียมของเทียมอะไรมาเนี้ยนะครับซึ่งของแท้ก็ค่อนข้างแพงนะครับแล้วอาจจะมีการพ่นเก็บงานแต้มสีให้ลูกค้าสำหรับคนที่เล่นหาอยู่แล้วก็เป็นกระบะสี่คูณสี่ก็จริงนะครับดูให้ดู liner เลยนะครับยังไม่ได้มีการไปแบบไปลุยไปบรรทุกอะไรมาผมเท่าที่ดูแล้วดูแล้วคันนี้น่าจะเป็นรถบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นตัวทุ่นแรงนะครับเวลาเรายกปิดท้ายกระบะเพราะว่าหลายคนจะบ่นว่าหนักนะครับใช่ไหมนี่นะครับนิ้วเดียวสบายๆนะครับก็คือมันก็พยายามที่พัฒนาให้มันแบบใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับเอื้ออำนวยต่อผู้ใช้มากยิ่งขึ้นฉะนั้นแล้วคันนี้พอมาเป็นมือสองนะครับผมว่าหลายคนที่พลาดโอกาสตอนซื้อรถใหม่นะครับซื้อไม่ทันเพราะว่ามันเลิกผลิตไปแล้ว <laughs> สำหรับโมเดลนี้นะครับเลิกผลิตไปแล้วนะครับต้องบอกว่าเฉพาะคนที่เล่นหาจริงๆเฉพาะคนที่เล่นหาจริงๆที่จะชอบแบบกระบะที่แต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับ Revo ROCCO แล้วก็เป็น สองจุดแปด นะครับเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่คูณสี่ นี่อันนี้มองว่าราคานี้ถือว่าไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงสำหรับคนที่เล่นหานะครับเพราะว่าแบรนด์อื่นอาจจะถูกกว่านี้หรือว่าเป็นที่เป็น Revo ธรรมดาที่เป็น โฟร์ wheel อาจจะถูกกว่านี้แต่ตัวนี้เป็นสีแดงด้วยสีโมเดลของ ROCCO ใครเล่นหาก็ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ขอขายผ่อนก่อนนะนะครับเพราะว่าขายสดเองก็ต้องเก็บแวตเต็มนะครับเพราะว่าคันนี้ซื้อมาในนามนิติบุคคลซื้อมาในนามของบจกมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับซื้อมาในนามบจกนะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมท้นแน่นอนนะครับราคากลางประมาณล้านเอ็ดนะรุ่นนี้นะครับถ้าเครดิตดีหรือว่าเอกสารพร้อมมาฟรีดาวเอาไป ขับก่อนเอาไปลุยก่อนได้เลยนะครับไม่อยากจะสะดวกจ่ายเงินดาวเยอะ ฟรีดาวได้ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับใครที่ต้องการเล่นหาอยู่ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับหลังจากนี้ผมก็จะส่งไปเก็บงานให้รอลูกค้าเข้ามานะครับรอลูกค้าเลยเพราะว่าเล็กๆน้อยๆก็จะใช้ประมาณสักวันสองวันก็ได้จะเสร็จแล้วนะครับในระหว่างที่ลูกค้าจองหรือทำสัญญาเข้ามาก็โทรหาส.ศักดาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า โทรมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับเป็นเจ้าของคันแดงสวยๆคันนี้นะครับดูดูก่อนว่านะครับผมจะได้ไปส่งที่ไหนนะครับเพราะว่า ROCCO สีแดงไปส่งมาแล้วหลายจังหวัดส่วนใหญ่เป็นขับสองก็ฝากขับสี่คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งคันฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับช่อง YouTube ที่เราจะพูดคุยกันเรื่องของคอนเทนต์เพื่อขายรถมือสองนะครับหรืออาจจะมีบางคลิปที่เราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในชุดข้อมูล รถมือสองไม่ต้องวัดดวงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบขอบคุณ หนึ่งแสนหกหมื่น subscribe นะครับที่ติดตามกันมาตลอด สอง ปีเต็มที่ผ่านมาที่เราทำช่อง YouTube นะครับฝากสีแดงสีคูณสี่อีกหนึ่งคัน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทขอบคุณครับ